ลีลา
อ่า เวลามีตัวอะไรมั่ง
อืมครับ
ครับ
เวลาเป็นตัวอะไร
อ่า หาสิ
ตัวเอ
สระเอ อ่า สระเอ
อืม
อ่า วาง
อืม
มาได้สระเอแล้วอะไรครับ
แล้วก็วอแหวน
อ่าวอแหวน
เนี่ยอืมอืม
เจอยังครับ
เสร็จแล้ว
อ่า ไหนวาง อ่า อ่า
แล้วก็รอรออาลา
อ่ารออะไรอยู่ไหน ตัวอะไรด้วย
สระอา
สระตัวอะไรก่อน
อานอหนู
หืมรออาราตัวรออะไร
ลอลิง
อ่า
ลิงลิงและสระอา
อ่ารอลิงสระอา อ่าใส่เอ๊บอ่านสะกดด้วย
วอเอเวรออาลาเวลา
วอ เก่งมากอ่าคำต่อไปเออ
สองสอง
ปูนา
ปูมา
อ่า
ไม่เอายูปูนาเหรอ
ไม่เอาครับ เอาปูนา
เอาปูนา
เอาเก็บก่อนนี่
อะ
เอาอันเก่าเก็บก่อน เอาเวลาเก็บก่อน
อ่าแยกสระแยกสระกับ แยกสระ นี่นี่เอาคำนี้ออก
เอาเวลาเก็บลูก
เอานี่เก็บ อ่าเก็บ เอาเวลาเก็บ อ่าเก็บ แยกออกจากกันไหนอย่าอย่าไปปนกันนะ
อันไหนไว้ตรงไหน
เอาสระไว้ที่สระ อ่า เอาตัวพยัญชนะไว้ที่พยัญชนะ อ่า อ่าอ่า
อ่า
แล้วปูนา
ปูนา
มีตัวอะไรมั่ง
ปอปลา
อืม
ปอปลาสระ
สระอู
อ่า สระอู
ปออูปออูปู
อืมปอปูแล้วก็
นออานา
นออานาอยู่ไหน
อืมนอหนู
นอหนูอยู่ไหนครับ อ่า นอหนู
แล้วก็สระอา
อ่า สระอา
ตืดตืด
วาง ต่อ อืม อ่า สะกดสิ
ปอปออูปูนออานา
อ่านว่า
ปูนา
เก่ง อ่า แยกออกไป เอาสระ เอาพยัญชนะไว้ที่พยัญชนะ เอาสระไว้ที่สระ อ่า คำต่อไป คำที่สาม
ตั้ง
คำที่สามนะครับ เออเอาอะไรดีนะ เอ่อ ทาสี
ทาสีทออาทา
อ่า ทออาทามีตัวอะไรบ้างครับ
ทอทหาร
ตัวทหาร
สระอา
สระอา
ทอทออาทา
อ่า แล้วก็
เก้าอืมอาดิ
ทาสี
ทาสีลูก ทาสีมีตัวอะไรอีก
มีตัวมีแค่นี้เอง
ทออาทาแล้วก็อะไร
ทออาทาแล้วก็ตัวอะไร ทาสี
ไม่ให้
สออีสีไปไหนอะ
ใส่สี
หาสออีสีดิทาสี
อืมสออีสี
ทาสี
เออเอาสี
ใช่ทาสีสอเสืออยู่ไหน
สีไปไหน
สีซัสเซียนา
สออีสี
นี่ไง
อ่า อ่า ปาง
สอี
อืม
อืม
เอ็มมัมมัมเอ็มเอ็มมัมมัม
เอาสอเสือมาวางก่อนดิลูก
ฮะ
เอาสอเสือวางไว้ อืม อ่ะแล้วหาสระอะไร
ทออี
อ่า
อืม
อืม เอาวางข้างบน อืม อ่า อ่านว่า
ทออาทา
อ่า
สสออีสี
อืม
ทาสี
อ่าเก่งมาก
อืม แล้วก็อะไรพ่อคำว่าอะไร
คำว่าอะไรพ่อ
เอ่อเอาเก็บก่อน
อ่ะเราเที่ยวเก็บก่อน
เก็บก่อน อ่า อ่า เก็บก่อน อ่า เอาคำว่า น้องนี้ตอนนี้น้องทิวไม่สบายใช่ไหม เอาคำว่าเทยา
เทยา
อ่า
นะ
มีตัวอะไรมั่ง
ยาอายา
ทอเอเทก่อนสิ
อาเอเท
อืม
ไหนยายาอยู่ไหน
เอาหาเทก่อนทอเอเท
ไม่ยาทอเอเท
เออสระเออยู่ไหน เอาทอเอา
เอ
เออสระเอมาวาง สระเออยู่ไหน
นี่
อืม เอา อ่า
ยออายา
ทอเอเท
โอเอเท
อยู่ไหน
ตัวอะไรอีก
ทอเอเท
แล้วก็อะไรอีก
ก็เทยังไม่เสร็จเลยอ่ะ ทอทหารไปไหนอ่ะ
ทอเอเทอยู่ไหนลูกเทยา
ทอทหารไปไหนอ่ะ
หาดิ ทอเอเท เห็นแต่สระเอ
เออ ทอทหารไปไหนอ่ะ
มาใส่ดิ เทยา
ไหนเทยา
ทอเอเท ทอทหารอยู่ไหน มาใส่
อืม อ่ะ ต่อไป
แล้วก็
ยออายา
อายา
อืม
ไหน
อ่ายออายามีตัวอะไรมั่ง
มีตัว
อืม
ยอยักษ์
อืมอยู่ไหนอ่ะ หาซิอยู่ไหน
อยู่ ตรง
อ่าเร็วหาหา
นี่ ข้างในข้างในแม่ข้างใน
ไหนอ่ะ
ตืด
อืม
ออกมาแล้ว
อ่าออกมาแล้วอ่าวาง อ่าแล้วอะไรสระอะไร
อา
อ่าอยู่ไหน
นี่ครับแม่
อืมวางอ่านว่า
ยอทอทอเอเทยออายาเทยา
เก่งมากครับ
อืม เอาคำว่าเอาเก็บก่อน อืมเก็บ อ่าแยกให้ถูกนะ
โอ้ยเอ๊ะ
อ่า ต่อไป คำว่าอะไรดีนะ
อืมเอาคำว่า
เอาคำว่าตามี
ตามี
อืม
ตามีอ่าตามี
ไม่ ไม่เอา ตาอาตา
อ่า
อ่าตาตาหายตัวอยู่ไหนตาตา
อยู่ไหน ไหนเขียนยังไงอ่ะ
อืมอืม อืมโดนเต่า
ตัวเต่าอยู่ไหนนะ
เต่าก็อยู่นี่นี่เอ
อยู่ไหนอ่ะ
ง
ไหนอ่ะ
โอ้
โอ้ยโอ้ย อ่ะต่อเต่าสระอาเอ้ยเออต่อเต่าสระอา ตามีรู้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 
ไม่
อยู่ไหน อยู่ไหน
ไหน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 
ไหนต่อเต่าอ่ะรู้ๆหาเร็วๆหาเจอไหมนะ
เออ
แม็กทิวจะหาเจอไหมนะ โอ้แม็กทิวจะเอาคอคนมาแทนไหมนะ ตออาตาโหแม็กทิวหาไม่เจอแน่เลย อยู่ไหนอ่ะ จะเจอไหมนะซ่อนอยู่ไหนนะ ต่อเต่าหลังตุงเนี่ย
โอ้ย อะไรเนี่ย
ต่อเต่าหลังตุงไปแอบแล้วเหรอ
ไม่ได้ นะตาเต่าอยู่ตรงข้างกันเลยล่ะ
อืม นออยู่ไหนล่ะ
นี่นี่ขยับขยับ
อ๋อไหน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 
นี่ไง นี่ไงออกมาแล้ว
อ่ะเอามาใส่มาใส่เร็ว
ตาเต่ามันขยับไปขึ้นแต่มันไม่ออกมา
อืมอ่ะตออาตา
อืม
อ่าตอเต่า สระอา
อ่า
อยู่ไหนนะ
ตืดตืด
โอ้ แล้วก็มอม้าสระอี
ตัวอี
อ่าอยู่ไหน
ว่ายตัวตา
อ่าตอตาละมออีมีล่ะ
ไม่ใช่ตัวตา
อ่าตออาตาแล้วก็มออีมี
สะกดว่า ตาอาตา
ตออาตาอ่าแล้วหามออีมี
อ่า แล้วก็มออีมี
ไม่ใช่
ไม่หามีสิหามี
เอาตามี
พ่อจะพ่ออยากได้คำว่าตามี
อ่าหาหามอม้า
เราไม่ใช่ตัว ในสมุด
นี่นี่หาในนี้
หาในนี้ไงมอมีมี
มอม้าไปไหนอะหามอม้าสิ
มอมาสระอีแล้ว
เจอไหมแม็กทิวจะเจอไหม
อื
ม
มี
สิน้องทิวหาเจออยู่แล้ว
หาไม่เจอหรอกนะ
เจอมอมา
อืม
ไหนไม่เจอ
มอมาอยู่ไหนนั่นไงเจอมอมาแล้ว
อ่ะมอม้าแล้วอะไรสระอะไร
เจอมอมาแล้ว
สระอี
I E R E M E มี
อ่าหาสระอีสิสระอีอยู่ไหนนะ
อ่าอยู่ไหนนะ โอ้ยมาหาหาไม่เจออีกแล้ว เฮ้ยหาไม่เจอแล้วหาไม่เจอแล้ว
สระอีเจออยู่แล้ว
ไม่เจอหรอกไม่เที่ยวหาไม่เจอหรอก
จิจ้า
ฮะเอาวางตรงไหนสระอีวางตรงไหน
อืมใส่ดิ
ข้างบน
นี่ไง
อ่าอ่านว่าอะไร
ตออาตา มออีมี ตามี
โอ้โหเก่งจังเลย
เก่ ง
อ่ะเขาเก็บ
ตามี
อ่ะเก็บเร็ว
อืม
ตออาตา ขออีขี
อืม อ่ะตาเขอ่ะอยู่ไหน อ่ะตออาตา
อ่ะตาตาเอาไหมอ่ะตาตา
ตออาตาอีกแล้วโอ้
เอาไหมแล้ว
เอ้ยหาไม่เจอแล้วโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย อยู่ไหนนะ ตออาตาตออาตาอยู่ไหนนะ
ออกมาแล้วแหละ
โอ้ อ่ะแล้วเขล่ะ มีตัวอะไรมั่ง
ขอทิ้ง
เออขอไข่ อยู่ไหน
เออ
อืมขอไข่อยู่ไหนที่หาไม่เจออีกแล้ว โอ้ เดี๋ยวดีอยู่ไหนนะ โอ้โหแม่ไปแย่งก่อนแม่ไปแย่งก่อนแม่เจอขอไข่แล้ว แม่เจอขอไข่แล้วแม่ไปเอาคนแล้ว แม่ไปเอาละ อ่ะเร็วเร็วระวังเร็วเร็ว ระวังเร็ว อ่า เอาสระเอ
เอ
อืม สระเอไหนนะ
เออยู่นี่
อ่าเอาวางตรงไหนสระเอวางตรงไหน
ข้างใกล้
ใช่เปล่า ตออาตาขอเอเข เอาสระเอไว้ข้างหน้าขอไข่
เอหน้าขอไข่
เออเอาขอไข่ไว้นู่นเออ เอาขอไข่เหยียบไป อืม
มันลงมาค่ะ
อ่าอ่านว่าอะไร
ตาอา ตาเข
ตาเขโอ้สะกดด้วย ตออาตา
พ่อ
ครับ
ตาอาตา
อืม
ขอเอเข
อืม
ตาเข
เยี่ยมมาก
อืม อ่ะคำต่อไปเอาเก็บก่อนเร็วเร็วเร็ว เอาเก็บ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  เอาเก็บเร็ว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  อ่าแม่จะบอกคำต่อไปแล้วนะ ทำอะไรดีนะ อืม อืมภาษาคำว่าอะไรดี
เดี๋ยว
หาปู
ปูนา
หาปู
นา
หาปู
นา
หออาหา
อาหาร
อยู่ไหนหออาหา เอานั่งดีๆ
แล้วก็จะเขียบไง
อ่ะเร็วอ่ะ
เขียบ
หออาหาอยู่ไหน
อาหาร เดี๋ยวมันจะเขียนตัวนี้ไปไกลกว่า
เออ หาอยู่ไหนนะโอ
มัน้
เจอแล้วหอหีบ
แล้วจะแล้วจะขี่ไปนู่นเลย
อืมหอหีบเจอแล้วอ่ะ แล้วสระอะไร
สระ
หออาหา สระอะไรลูก
สระอา
อยู่ไหนนะ
ไหนไหนไหน
อืม
ไหนไหน
อ่ะเร็ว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  อ่ะเร็วพ่อพ่อสะกดไม่เป็นแล้วเร็วเร็ว
ไอ้แม่เห็นขาว่ามันเห็น
อ่ะ
ขาสระอา
อ่ะหาสระอาหาอาอยู่ไหน
ได้ออกมาแล้วนี่ออกมาแล้วมันไม่มีไม่เห็นขามัน
อืม อ่ะเร็ว อ่ะเอาวาง
ออกมาเหมือนเดิม
อ่า
ท่านี้
หาอะไรหาปู
ปูนา
หาปู
ปูนา
อ่ะหาปูอย่างเดียว อ่ะปูอยู่ไหนปูอยู่ไหน ตัวอะไรมั่ง
เอออยู่ไหนเนาะ
อ่ะอยู่ไหนอยู่ไหน
เออ
โอ้แมทธิวหาไม่เจอแล้วแมทธิวทำไม่เป็นละ แมทธิวแพ้แม่แน่เลย แมทธิวแพ้แม่แน่เลยเนี่ย
ออกแล้วแม่ปลาออกมาแล้ว
โอ้ โอ้ปลาว่ายน้ำมาแล้ว เอาวางเลย อืม อ้าวแล้วสระอะไร
ขึ้นไปหน่อยกว่า
อ่าเอาเอาสระอาขึ้นมาด้วยเอาหอหีบขึ้นมาด้วย
เหรอ
อืม เฮ้ย สระอูอยู่ตรงไหน
ไว้ชนกันเลย
เออ
ชนหน้ากันเลย
เอาสระอาขึ้นมาเอาขึ้นมาให้เท่ากับปอปลาเร็ว
แล้วสระอา
เอาหออาหาขึ้นมานี่เอาหออาหาขึ้นมาลูก
ขออาหาร
เออเอาหอหาหยิบขึ้นมาให้มันเท่ากันเออเอาไม่ใช่สิ ไว้แถวเดียวกับปอปลาสิ
นี่เหรอ
ไม่ใช่ไว้ข้างหลังเออเอามาเอียบมาอีกเอียบมาข้างหน้าอีก สระอาไงสระอา แล้วที่เอาของหีบขยับมาก่อน เดี๋ยวมาข้างหน้าเอาหอหีบเดี๋ยวมาข้างหน้าเอาสระอาขึ้นมาด้วย
สระอา
เออเอาหอหีบขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาข้างหน้ามางี้ มาเที่ยว มาทางนี้เอาหอหีบมาทางนี้
นี่เหรอ
เออเอามาทางนี้อย่ามาอีกอย่ามาหาแม่ อย่ามาทางนี้ เออเอาสระอาขึ้นมา เออให้เท่ากันดิให้เท่ากับ หอหาหอสระอาอยู่ตรงกลางเออเอาขึ้นมา เออนั่นแหละอ่ะอ่านว่าอะไร
ดอ
อ่านว่าอะไร
หาปู
อืมสะกดด้วย
หาอาหาร ปลาอูปู
อืม
หาปู
อืม
แล้วอันนั้นเขาหาปูอยู่นะ